ณวัฒน์ฟาดแรงกลางไลฟ์ ดังได้ก็ดับได้ เรียกว่าเป็นดราม่าร้อนระอุเลยทีเดียว จากกระแสรับงานจนไม่มีเวลาไปเทรนนางงาม จนทางด้านอิงฟ้าออกมาร่ำไห้ผ่านไลฟ์สด เพื่อชี้แจงเรื่องดังกล่าว พร้อมกับขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน และโดนด่าทั้งองค์กร บอสณวัฒน์ยันแค่มาพักผ่อนไม่ได้หายไปไหน พร้อมสู้ชิงมงที่อินโดนีเซีย จากนั้นทางด้านณวัฒน์ก็ออกไลฟ์สดเช่นกัน ว่าจะอะไรนักหนากับชีวิต เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ได้พูดถึงใคร มันคือความรู้สึกของตัวเองที่ให้โอกาสเมตตาทำเต็มที่แล้ว อยากให้นึกถึงก่อนที่จะสวมมง ว่าตอนนี้เป็นยังไง ในวันที่ตนหวังดี ก็ยังจะมาด่าตนและองค์กรมันคืออะไร คิดหน่อย มีคนให้มาด่าหรอ หัดมีสติหน่อย ดังได้ก็ดับได้ ความดีเท่านั้นจะคงอยู่ ส่วนเรื่องคดี 1.2 พันล้าน ก็จะพิจารณาใหม่ว่าจะให้ใครรับผิดชอบ สอนอะไรก็ควรฟังบ้าง ตนจำหมดใครที่ไปจากตนแล้วได้ดีคงปาฏิหาริย์ พูดเรื่องจริง คนซ้อมยังนอนรออยู่ ซ้อมที่ไหน ไม่มีใครปั่น มันมีบางคนไม่รู้กาลเทศะ ถ้ารักอิงฟ้าจริงก็ควรรู้ว่าต้องทำอะไรและอะไรไม่ควรทำ พูดแล้วก็อยากจะร้องไห้ ว่าทำลงได้ยังไง สงสารคนจน มีเงินหลักร้อยก็ต้องโอน ไม่ได้ว่าน้อง แต่โอนเข้าบัญชีใครล่ะ เยอะไม่ไหว มันไม่เหมาะสมก็ต้องพูดเรื่องนี้ในออฟฟิศ รู้กันหมด ผู้บริหารคุยกันจนเบื่อ พร้อมกับทิ้งท้ายว่า ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องเพิ่มประเด็นขึ้นมาอีก ต้องหาทางแก้กันไป แค่เรื่องคดีก็ปวดหัว เพราะมีเส้นทางการเงินเข้ามาเพิ่มเป็นปัญหาอีก